ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้น สาวเจียน Channel คือเก่าพี่น้อง มาไปเบิ่งเขาเจ้าหาปลาพี่น้องโอ้ยผมหัวตะแล้วเวียก ก็เลยสิมาอัดคลิปให้เบิ่งพี่น้อง หมานบ่หมานบ่ ฮะโอ้ยหมานบ่เนาะ เล็กตัวแล้ว
สามตัว
สามตัว
มัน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 บ่เข้า
ซักสิตายแล้ว บ่ตายบ่
มันไหลบ่มา
อืมเฮ้ยเนาะ
หนาวบ่ไหว
มายามใดก็ โอ้ย มันหนาว
หนาว
มันของนี่มันไหลบ่เข้าดอกมันหนาวนำ บ่เข้าเลยมาเนี่ย
มันดีได้สามตัว
สามตัวเฮ็ดหยังย่างกับแก้มบ่
โอ้ยย่างกิน
โอ
อีการอยู่
้ย
ประมาณคัก
บ่หวานคักเลยเนาะ
จะไม่ค่อยมาบ่วะ
บ่บ่ บ่เกี่ยวดอก
แต่ยาตัดทรงผมเท่านั้น
บ่งามอยู่ดอก พอได้อยู่
นะคันได้แจ็คสองตัวด้วยกันนะ
มันบ่เข้ามันหนาว
ผู้ถือเทวผู้ป่า
เออมันถือจะพุ่นเหรอ มันเราต้องย้ายหม้องใหม่แล้วนี่มันว่า มันต้องบ่ต้องกลางตัดจังซี่ดอก
ลงกลางลายไหมกลางก็พี่
เออกลางมาไล่นี่
อืม
ได้อยู่เด้ผมว่า ก็ได้สามตัวนะโอ้ย อีพ่อคือบ่กลางมาดอกมือซอมากลัว ฮะ กลางแมวมันเราไปยัง
เที่ยงมื้ออื่นพุ่นแหล้วจังมาเอา
เออ โอ้ยไล่ไหมไหม
บ่ได้คันสิกลางไว้ก็ลายนี่รถแหละ มันแล่นตามอยู่แล้วแหละ
บ่บ่ตัด ไล่เนี่ยบ่ตัดเออ
เราสิเราหักสิกู้
กูรถกูรถ
บ่ได้ดอกเบิ่งแล้วได้สามตัวเท่านี้แหละ
แต่ซ้ำนี่แหละ มันสิซักก่อน บ่มีคนเอาขึ้นเด้อ พ่อไปอาบน้ำเด้อ
ฮะ
พ่อไปอาบน้ำแล้วไปอาบน้ำเบิด
โอ้ยใจเย็น
โอ้
ตากขึ้นไปห้องแล้วก่อน
ตายแล้วบ่เนี่ย อุตส่าห์เตรียมกล้องไว้อย่างดี เอาเบิ่งเอานี่ล่ะ มันเป็นหากินแต่เฮาเนาะมันจะเขาก็มาเด้
เขาก็มาบ่
เออเขาก็มาเด้มันหากินแต่เฮาเด้ มันมีหลายคนได้หาอยู่หากิน
เขามาเขาลงทางไหน
เขาลงทางพุ่นพุ่นพุ่น ทางพุ่นอู้อู้ เขาลงในหมดได้ทางพุ่นพุ่น เขามาซีดเบ็ดเขามาหว่านแหกันเดี๋ยวมันว่ามีแต่เฮาหากินเนาะ
เขาหากินคือกัน
เออ มันว่ามีแต่เฮาเด้ เอาบ่ได้ก็แล้วไปละได้สามตัวนี่เอ้าเอาสามตัวนี่ละ ซ้ำนี่ละโอ้ยพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องว่าจะมาตั้งใจว่าจะมาถ่ายคลิปนะ เอ้า โอ้จะหมุน ไปแล้วพี่น้องอำลาพาจากไปก่อนบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ มากดไลค์กดแชร์ไปแล้วโอ้ โอ้